พ่อกล้ายางหาพี่หาน้องนะครับ
เลี้ยงแถวมาสกอนเด้อลูกเด้ออายับมาก่อนทั้งพี่พี่น้องหลาย ค่อยๆไปนะครับพี่น้องครับมาแล้วพ่ออยากบอกพี่น้องอยู่ว่าแห่งใกล้โอกาสปีใหม่พอดีนะครับถือว่าพี่น้องได้เฮ็ดบุญเนาะในการนะครับต่อโชคชะตาชีวิตเฮาคนละคนปีนี้อาจสิพบพ่อแต่เรื่องที่บ่ดีนะครับท่านใดมื้อนี้เฮ็ดบุญแล้วก็ขอให้ดวงชะตาชีวิตเปลี่ยนใส่ปีใหม่สิมาฮอดนี่ล่ะพี่น้องครับบ่แน่อาจสิได้เป็นเศรษฐีถือหวยรวยเบอร์นะครับหรือว่าได้พบพ่อเงินก่อนใหญ่อาจสิได้แบบบ่ฮู้โตพ่อ
แม่
ผู้ลางคนขายที่ดินขายที่ไหนก็บ่ออกนะครับผู้ลางคนเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็บ่สำเร็จเฮ็ดบุญเบิ่งพี่น้องครับเฮ็ดบุญโดยการบริจาคท่านเบิ่งนะครับพี่น้องครับความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมเพราะฉะนั้นแล้วผู้ลางคนถามว่าเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะบ่เคยเห็นจ้าเทียจะเป็นบุญเป็นจังใดว่าซั่น
ครับ
บุญก็คือนี่ล่ะการที่พี่น้องมีความสุขครับได้มานั่งฟังหลองฟังล่ำได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆในโลกใบนี้ไปใส่มาใส่นะครับบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าบุญที่สุดแล้วบุญคือความสุขพี่น้องครับและที่สำคัญการเฮ็ดบุญทุกครั้งพี่น้องกับปรารถนาขอความสุขนะครับขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพิ่นกระจังบอกไว้ว่าการไม่มีโรคนั่นแหละพี่น้องครับคือลาภอันประเสริฐที่สุดที่ชีวิตมนุษย์เฮาปรารถนาอยากสิพ่อนะครับ
ครับเพิ่นยังว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปั่นแจกมันบ่แหกออกได้คือจังไม่ปากกลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องของเจ้าผู้บ่กินผู้ลงคนไปว่าโอ้ยเฒ่าอยู่เฮือนไปซอยวัดบ่แห้งอะล่ะบ่เฮ็ดก็ได้ดอกว่าซั่น
ได้อยู่แต่ว่าก็ได้บ่ทอผู้เฮ็ดเพิ่นก็คือว่าได้พ่อผู้ใดกินข้าวผู้นั้นก็จังยิ้ม
แม่น
ไปกินแท่งกันกับบ่ได้ได้พ่อกินข้าวเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วบุญก็คือกันกับผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้แต่ว่ากับแพ้ให้ลูกให้เต้า ก็ได้อยู่ได้คือกันแต่ว่า อยากให้เฮ็ดเองครับใส่ผู้ละห้าผู้ละสิบผู้ละนิดผู้ละน้อยแบ่งกันใส่บุญพ่อเพิ่นว่า
ครับ เป็นการสะสมบุญสะสมบัติ การสะสมบุญสะสมบัติ การสะสมบุญสะสมบัติ การสะสมบุญสะสมบารมีนะพี่น้องเด้อสาธุให้เปิดโลกธาตุตรงพัวนะครับพ่อแน่เนี่ย
ครับ
รางวัลที่หนึ่งถึงวันที่ห้าที่เกิดยุทธศรีรุ่งกับเป็นได้
โอ้ยพี่น้องน้องบัวก็ถึงเลยอยู่ไปเยาเปลี่ยนทาซื้อๆนั่งโดน
ติ
นะครับ
จากการจะลุกไปยาวยางกลับบ้านมันมาส่งไปกินตัวตัวไม่เห็นอย่างว่า
เอาพี่น้องครับที่ใดกับมือนี้เนาะลูกเต้านะครับยางขำแข้งขับขาเหยียบศาสตร์เหยียบเสียขอกราบประท่านอภัยแล้วก็อยากบอกพี่น้องว่าเงินรายได้ทุกบาทมือนี้ในการแพ้ปัจจัยนะครับบ่มีการหักค่าใส่ใจใดๆทั้งสิ้นแพ้ได้หาหมื่นก็ถวายหาหมื่นพ่อแพ้ได้แสนก็ถวายแสนนะครับเพราะฉะนั้นเราพี่น้องบ่ต้องคิดมากเด้อว่าหมอลำสีแบงเอาบ่ต้องบ่แบงเอาจ้าบาทพี่น้องครับแห่งมิตรสิทธิ์ตืมให้นะครับมิสิต่อยอดศรัทธาน้ำพีน้ำนองอีกเทือหนึ่งครับ
เอาก็จะได้เฮ็ดบุญร่วมกันหลายๆสิเนี่ย หายากนะครับ อันนี้ถือว่าทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง
แม่นพอ แม่นละครับ
นะครับผม
เอาเมียประกาศงานจากน้อยครับมื้อนี้คณะเจ้าภาพเพิ่นกับมานะครับจากเชิญชวนพี่น้องไปร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่น้ำกันนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่สิฮอดนี้ระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่บ้านโคกหน้าฝายเด้อพี่น้องเด้อตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นเฮานะครับ
ส่งท้ายดีสามสิบเอ็ด
ส่งท้ายสามสิบเอ็ดธันวาบ่ไก่บ่ไก่พี่น้องสีบุญเรื่องนะครับอยู่ร้อยต่อกันเนาะบ้านโคกนาฝายนะครับตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำเมืองขอนแก่นเฮาไปส่งท้ายปีไปเข้าดาวน้ำกันในมือนั้นกับระเบียบวาทะศิลป์ครับเอาช่วงนี้พาพี่น้องฟ้อนอบุญจักน้อยกับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานหัวหน้าเอกภักดีพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสุมิศักดิ์พ้นลำนะครับพาพี่น้องฟ้อนเอาบุญผู้ใดอยากฟ้อนแก้หนาวขอเสียงนะครับ ลุกฟ้อนมาได้นั่งฟ้อนน้อยเอาก็ได้
อ่า อ่าฟ้อนคณะกรรมการบอกว่าฟ้อนอยุคขังตุลำโพง
เอา แม่
ครับ
เด้อ
เจ้าคิดว่าจะมีคนเหยียบขี่กันบ่มื้อนี้
<laughs> พ่อคือวางสั้นเหรอเนี่ย
จากแล้วล้างออกหลายปานนี้ลบบ่ได้ดอกพ่อว่า
<laughs> พี่น้องก็เอาไปสายซองไปน้ำเลยเด้อ มาสิได้ของแถมมาสาดได้เพิ่นว่าเอาช่วงนี้งานเพลงงานกำลังฝากตอนพี่น้องครับ
เอามาสนุกสนานมาฟ้อนมาบุญเบื้องต้นน้ำกันก่อนเด้
อ่าผู้ที่ยืนฟ้อนอยู่สองข้างตุลำโพงนะครับเด้อ
อ
นะครับกรรมการขอรอง
มามาฟ้อนก่อนย้อนเชิญหน้าตู้ลำโพงเด้อ และเขียวเอ้ย
พี่น้องหลาย
ขอเสียงน้องเขียวแน่ๆ
โอ้คุณสีเขียวหลายเนาะน้องบัวเนี่ยเนาะ
ไปใส่นอนลา ให้คืนมา สาพี ว่า โอ้เขียวจ้าเขียวจ้าโอ้ยแขนเข่าซะเนาะ คืนมา ว่ากายที่สายอ่อน วอนวอนหา นานวลนวลเอ้ย คนงามเอ้ยคนงามเอ้ย
ลูกฟ้อนบ่ได้นั่งฟ้อนด้วยกับพี่ก็ได้เด้ออีแม่เฮาป้า
เอาก่อน จ้า
งานก็รับเรื่องเงินหาน้องเขียวหัวหน้าเอ็กพักดีครับพร้อมในลีลาการฟ้อนที่ยังตราตรึงอยู่ในใจพี่น้อง
จากไปเมื่อเดือนกุมภาเที่ยวจากบ้านนา อำลาานทง ลาลับบ่เห็นกาบน้ออนงหลอกให้อายงงรอท่าจนจอยบอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ คิดหอดเลยบ่เห็นนอไงที่ยืนห้องไห้คืนมาซาเขียวเออ สาวเช้าเช้า โอ้ยนอนายนอนายแท้รอนะเสียงวันว่าหนาเป็นเวลาได้เดือนเกินมาหลายมือคือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้คือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้ได้หนีไกลจากบ้านละนานมือบ่เมื่อไผเอื้อเพื่อคิดว่าตัวสารปล่อยวันจะกลับส่งมาทั้งปีตัวผมนี่มาเต็มที่เพื่อทาตัวผมนี่มาเต็มที่เพื่อทานั่นจะบอกขึ้นมาจะได้หมดความเพียรร่างกายที่บ่เหลือเห็นจะน่าคิดว่าตัวสารปล่อยวันจะกลับส่งขึ้นมาบานนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวสิว่าท่องเที่ยวนั้นมาคุณคุณมือแล้วดินมือบ่ปานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงเฮ็ดกระทิงอยู่ตรงไปซอยซ่อมเอาไว้ไปสีหน้ามือตาพิษข้างหนึ่งไปสีหน้ามือตาพิษข้างหนึ่งไปบุสีเป็นเติงเอกลักษณ์บอกไว้แล้วจำได้ไงดีพอได้เขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิบ่โยประโดดได้ขอลาพระคนอยู่บนเทิงฟ้า กลับมาสะดือเขียวดือที่ต้องการเธอให้คืนมาหา พี่ คือเขียวนามสกุลพี่ชื่อหอยดาวเจอสี ไปว่าน้องที่หายสำหรับอ้ายบ่เคยหายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเกี่ยวเท่านั้นเด้ออื่นหาจนเสียงหรือน้องได้ยินเด้อบอกคืนมา ไอ้สาลาที่เพียงเงินตากันของมันและพลอย บ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยที่คอยต้องมอยละแม่นตาย แค่มันมาว่าเสียงลำไปส่งแค่มันมาว่าเสียงลำไปส่งให้นกกลับขึ้นทงขึ้นมาปากกายหมายปากคำกันเขียวตอนนั้นน่ะเป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาบ้านซ้ำเขียวคนนี้ เจ้าผู้ดีนอแฟนอายนอแฟนอายเอ
อีกหนึ่งงานสำหรับช่วงนี้กับหัวหน้าเอฟพักดีครับ
ขอบคุณครับ
สะอื้นอวยพร เอามาพี่น้องฟอดเอาบุญเด้อ พี่น้องชาวหนองม่วงชมพู่ทอง พี่น้องชาวตำบลเมืองใหม่ครับให้มีความสุขหลายๆ
โอ้ยนอนายนอนาย เออน้องโน้เจ้ากันมวนคำหลวนคือเรื่องงานเจ้าติดต่อเห็นแต่น้องเขาคู่เคียงกันตะวันมันหักปีลงเพียงนี้สุขีมันละสัมมันน้องแกในสายแน่นเจ้าอยู่สู่เจ้าบ่มีส่วนว่าพี่สุธีทรมานนักประหารหัวใจเหงาในคนเราเพียงเขาเอาคำขวดน้องสั่งไว้พันมามาง่ นางคงมีแต่ว่าพี่เมื่อกี้ทีเขาเห็นแต่ที่เป็นแนวจ้องใจคล้องใจไว้เลยไม่มาเหลือใจคงคือเสียซื้อจากอายไปพ่อในส่งไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงนางพร้อมทั้งเขาบอกปีใต้ลมบางสุขโขนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจจงสดใสกับรักไม่เธอมีเสียงซึ้งจากผู้ผิดหวังนะสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพันสุดจาบันไม่เห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้หนอแฟนคงสุดแสนดุดดื่มรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นรำพันไปโย
เสียงเสียงเสียง
เสียงเขาว่ามาเด้อขวัญ
มาเด้อขวัญเด้อ มาบาดมาเฮือนมาฟอดเอาบุญน้ำกันเด้อ
เสียงเขาว่ามาเยอะขวัญเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่าหยดน้ำสังที่เขาหลังให้การดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง จงเป็นสุขเถิดเอ้ยจงสุขเถิดนาง ทั้งตัวมันพอตายตำเติมทั้งตัวมันพอตายตำเติมเมียที่น้ำมองให้หัวใจเต็มทันสายโชคที่ได้มีแต่ที่บังให้มันพันคุยหากับคนบ่มีใดถึงจังใดก็ได้ต้นรถกันบ่ก็หันไปห่วงตุ้นกกี่ปีด่วนลงต้นน้องผู้เดียวรับคนเพียวแห่งเหี่ยวเอาเต่ากับผู้ว่าที่หลังได้อย่างใจน้ำงูเอาเรือสู้พี่ขอเป็นทางผ่านเอาเรือสู้พี่ขอเป็นทางผ่านในตำราจะต้องพี่ขอห่วงคงความเสียงร้อนจากนี้ก็จริงฟังกันนี้แสดงโดยเสียงมาออม มีนักร้องอ่อนผู้ร่วมอ่อนที่เธอหวังขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังซึ่งสาบจงฟังทีเจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังตระหนักในความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอหนีจากไกลใจดวงน้อยเปลี่ยนน้อยทางผ่านใจดวงน้อยเปลี่ยนน้อยทางผ่านดอกหวานที่จำหลักความจำเราคืนมาสะอื้นมันบ่สวงลงใจบ่มีไผเข้ามาเป็นผู้ของเฮาแท้ เพิ่นบ่แล นอทางอายนอทางอาย
เอาช่วงนี้ขยับจังหวะกันจักหน่อย ไปแบบสามชาเอิญสักหน่อย เอามาที่ร้อยตีสุวิศักดิ์พลลำหัวหน้าผู้นำทีมงาน
เบิ่งจางปังป่า กับปลายทาง คิดหอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือสินั่งต้องน้ำตา ยามเมื่อไรป่าห้องหวนอยู่เถิง แอมคนหักย้อยแดดหอยหอยยามเดือน เอาดาว โนคำแหงสุกลมใจสับสน หาบ่ลายอีกบ่โดน จะกลับมาเมื่อมนยาบ่หมดเลยหัวใจอายที่กอดเจ้า คือนางที่กอดนี้ ก็จากเลยนี้น้องพี่เพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบางนั่งเบิ่งแต่ป่าที่ป่าเงาเลี้ยงราย น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้านั่นเป็นไปเป็นลางต่างอายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอาย เด้อ
โอ้ยแม่มาแอวดีแท้
นั่งเบิ่งแต่ป่า ป่าเงาเลี้ยงราย น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้านั่นเป็นไปเป็นลางต่างอายเอิ้นสั่งนางมากับฝ่าอย่าลืมอายเด้อ
ผู้ใดปรบมือให้ร่ำให้รวยสุขคนนะพี่น้องครับ
ครับขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องร่วมสนุกสนานร่วมเพชรบุญเพชรทานนำกันในมือนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
โอ้ขนาดผู้เฒ่าก็จะกับแอลดีขนาดนี้เนาะ
บอแมนผู้เฒ่าสิมาผู้เฒ่าจังไหน
ฮะ โอ้ผู้สูงอายุ
คุณแม่วัยรุ่นเหลือมาก
เออขนาดแม่ก็ต้องมีลูกสาวอีกซ้ำใดเอา
บ่ต้องห่วงน้องบัวลำพูชนะเลิศครับ
เอาจังเลยกับขอพี่น้องมีความสุขในการนั่งฟังร้องฟังล่ำกันแล้วกันนะก็ขอบคุณขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์รางวัลทุกบาทต่างที่มอบให้และขอ